เครื่องดนตรีไทย กรับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่สร้างเสียงดนตรีด้วยการใช้ของสองสิ่งกระทบกัน หรือตีกัน นับว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเก่าแก่ที่สุดที่มีมนุษย์รู้จักใช้ ได้มีวิวัฒนาการจากอุปกรณ์ง่ายๆ ให้มีความหลากหลายออกไปทั้งรูปแบบและวัสดุที่ใช้ กรับ ทำด้วยไม้หรือโลหะ วิธีตี ใช้มือหนึ่งถือกรับ แล้วตีกรับลงไปบนอีกมือหนึ่งที่รองรับ ทำให้เกิดเสียงกระทบจากแผ่นไม้หรือแผ่นโลหะดังกล่าว ใช้ตีในการบรรเลงมโหรีโบราณ เล่นเพลงเรือ และโขนละคร กรับ เป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง มีอยู่สามชนิดด้วยกัน คือ กรับคู่ กรับพวง และกรับเสภา กรับคู่ ทำด้วยไม้ผ่าซีก เหลาให้เรียบและเกลี้ยง อย่าให้มีเสี้ยน มีรูปร่างแบนตามซีกไม้ไผ่ หนาตามขนาดของเนื้อไม้ ทำเป็นสองอันหรือเป็นคู่ ใช้ตีให้ผิวกระทบกันทางด้านแบนเกิดเป็นเสียง กรับเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ทำจังหวะประกอบร่วมกับฉิ่ง จัดเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ชนิดหนึ่งของมวลมนุษยชาติ แรกเริ่มเดิมทีคงพัฒนามาจากการปรบมือของมนุษย์ เมื่อปรบมือนานเข้าคงจะเกิดอาการเจ็บมือซ้ำซาก หลังจากนั้นอาจจะพบเศษไม้ใกล้ตัวก็นำมาเคาะ การใช้ไม้เคาะแทนการปรบมือนั้นนอกจากจะไม่เจ็บมือแล้วยังเพิ่มสีสันของเสียงในการบรรเลงอีกด้วย ภายหลังได้นำมาเหลาเพื่อให้เกิดความสวยงามและความสะดวกในการใช้ สอง กรับพวง เป็นกรับชนิดหนึ่ง ตอนกลางทำด้วยไม้บางๆ หรือแผ่นทองเหลือง หรืองาหลายๆอัน และทำไม้แก่นสองอัน เจาะรูตอนหัวร้อยเชือกประกบไว้สองข้างเหมือนด้ามพัด เวลาตีใช้มือหนึ่งถือตรงกลางทางเชือกร้อย แล้วฟาดลงไปบนอีกฝ่ามือหนึ่ง เกิดเป็นเสียงกรับขึ้นหลายเสียง จึงเรียกว่ากรับพวง ใช้เป็นอาณัติสัญญาณ เช่น ในการเสด็จออกในพระราชพิธีของพระเจ้าแผ่นดิน เจ้าพนักงานจะรัวกรับ และใช้กรับพวงตีเป็นจังหวะในการขับร้อง เพลงเรือ ดอกสร้อย และใช้บรรเลงขับร้องในการแสดงนาฏกรรมด้วย สาม กรับเสภา ทำด้วยไม้แก่น เช่น ไม้ชิงชัง ยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร หนาประมาณ ห้า เซนติเมตร เหลาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ลบเหลี่ยมออก เพื่อมิให้บาดมือและให้สามารถกลิ้งตัวของมันเอง กรอกกระทบกันได้โดยสะดวก ใช้ประกอบบรรเลงในการขับเสภา เวลาบรรเลงผู้ขับเสภาจะใช้กรับเสภาสองคู่ รวมสี่อัน ถือเรียงกันไว้บนฝ่ามือของตนข้างละคู่ กล่าวขับเสภาไปพลาง มือทั้งสองข้างก็ขยับกรับแต่ละข้างให้กรอกกระทบกันเข้าจังหวะกับเสียงขับเสภา จึงเรียกกรับชนิดนี้ว่ากรับเสภา